สีสวยจัง ถึงฝน
ฝนฝนก็ลงเม็ดมาแห้งแล้วเนาะ
ถึงฝนสีสวยงาม หนึ่งสองครับ เอา
เป็นมูเลย
หลังจากฝนหยุด เขากับมาหมานอีกแล้วครับ ส่งฝนตกกัน ลบฝนแน่น้อยนึงครับ ฝนตกออกมารอไหม
โอ้มีแต่ดอกงามๆเลยพุ่น
อุ้ยมองนี่หนึ่งสองสาม
จัก
สี่ห้าหกเจ็ดครับเจ็ดดอกเนาะ
เฮ็ดดอก
ดูระยะดูนะ ฝนก็ หน่อยใส่
หน่วยใส่
จากใบใหม่ทั้งต้นใหม่หน่อยลงมาตก กล่องก็สะดุดปั๊บๆเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้ก็พาพี่น้องเปลี่ยนไม้แล้วครับนอกจากเมื่อวานพาพี่น้องไปลองเห็ดขม วันนี้มาเข้าป่าเห็ดไข่เขียวเด้อครับ
นี่ปลาเห็ดไข่เนาะ
มากัน ตอนรับด้วยสายฝนคือเก่าแล้วครับมาป่านี่ พิกัดเฮาวันนี้ก็อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสนะครับ ครับลุ้นกันที่มันบ่มื้อนี้ ข่าวว่ามันออก เลยมาอีกรอบครับ มารอบได้ก็ตอนรับโดยสายฝนคือเก่าครับ ทำมาตลอดทางเลยมาหอดป่ายังตกอยู่ อืม งามขาวอ้วนเลยครับ
อุ้ยขา สวย
สองถุงครับ ถุงน้อยก็ถุงใหญ่ ถุงใหญ่ของยางงามเลยครับ
อุ้ย งามแฮง
มาตามการสายฝนคือเก่าครับ
มายามใดคนตกยามนั้น
มาป่านี้ย่ำได้ตอนรับโดยสายฝนตลอด ถึงหน่อยก็เริ่มขึ้นไหมครับ อย่างนี้สามเลยครับ ถุงสองบาทหนึ่ง
มาแบบซุ่มเย็น
เหลืองหุยเลยครับ ดอกบานเพิ่น
น้ำ
นี่สิ สอดเหลืองหลายกว่า
เอาบ่ได้เด้อน้ำ มันได้สิเนาะโอ้
โอ้โหโอ้
โอ้ย ของของ อืมฝุ่นดอกหนึ่ง
ดุดเข้ามาใน
นั่น นี่คือ
คุมในเหอะครับ
เออน้ำ
สองดอกเป็นต้น สองดอก
ฝุ่น
พูนดอกหนึ่ง
ได้คอยเสียวถึงไหม โอ้ยมีแต่น้ำ
ดอกนี้ดอกงามครับ บานดอกนี้ดอกใหญ่เลยครับ
ดอกบานเนาะ
มาดันเอาเครือ ฝนก็แห้งมาเรื่อยครับ เก็บได้สำใด สีสวยจัง ถึงฝน
ฝนฝนก็ลงเม็ดมาแห้งแล้วเนาะ
ถึงฝนสีสวยงาม หนึ่งสองครับ สีสวยงามครับเลย ตุ่มสวยๆ ตามด้วยดอกกำลังงะทั้งสี่กำลังบาน อีกตุ่มหนึ่งกำลังงาม ขึ้นใหม่ เขาเจ้าก็ไต่อยืมเมื่อคืน <laughs> เห็นไหมงามๆเลยครับโอ้ดูตุ่มหนึ่งโอ้
มาแล้ว
ตุ่มหนึ่งอีก
นี่งามคัก
ขาใหญ่ๆเลยครับตุ่มนี่ มันกำลังขึ้นไหม ดอกบานเพิ่นออกที่ ไปเฮ็ดใหม่งามใหม่ครับ นั่นเห็นอีกบานหนึ่งอยู่ข้างหลัง จุ่มมาก้อนก็ได้นั่นยับพวกกระตาลงคือ อันที่สอง ข้างใน กำลังงามๆพูน กำลัง ตุ่มสวยๆ โอ้อีกตุ่มหนึ่ง อยู่ใกล้กันนี่แหละครับ
กำลังฟูเอาวอออกเลย
กำลังดันขี้ดินขึ้น
ยางงามเลยตาเพ่ง
เฮ้ย
พี่ นี่ครู
อุ้ยคู่ของตัวนี้คู่ของตัวนี้ อยู่ใต้ใบไม้ แกงหนึ่งแหละครับ
ขึ้นไม้เนาะ
รุ่นตุ้มหน่อยนึงก็คือ ยังถือว่าได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับ สี่หาตูมครับที่จะตูมงามๆเลย
คือตกมาแห้งว่ะ
อ๋อ ลงมาอีกแล้ว แข่งคนอยู่บนมือแล้วครับมื่อนี้ มาหอดแล้วก็ต้องลุย
บ่ลุยก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
นอน
บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวมาหอดป่าแล้วเราไม่มีถอย สวยเลย คู่แฝดครับ
แปดสาม
แฝดสามเหมือนกัน
พี่น้องเขาได้เอิ้นแฝด
ตูมก็สวยบานก็สวย โอ้ที่กำลังสูงงามๆครับ
สองดอกเนาะ
ของจริง
จูม เห็นเป็นหน่อย กำลังขึ้นมา
มันก็หยอดใส่กล่องแล้วครับ ถึงไข่สองตูมครับ มือใกล้กัน ปึ๊บ
ตกเนาะพี่น้องเปียกกล่อง
ใช้ทำยากนะครับนี่ก็บังฝนไปน้ำ ดอกบานเขาเวอร์เลยครับ
ดอกงามคัก
ตกก็แข่งฝนลุยฝน ตกตกนี่แหละครับ
เปียกเปียก
เดี๋ยวเปิดแฟลชซอยแล้วเด้อพี่น้อง
ตกมาแห้งมืด
ฝนตกมามืดตึ๊บเลยในป่าบัดนี้
เปิดแฟตล่ะ
แนมบ่เห็นหุงเลย
ที่ดอกนึง
ปานกลางคืน
มืดมืด
<laughs> มืดเลยครับ
เห็นดอกเก็บดอกพี่น้อง
ยางเก็บอยู่ดีๆ มืดตึ๊บลงข้าวหนึ่งข้าวเดียวเลยนี่ อืมมันตกนะ
ลงเม็ดมาแห้งอ่ะ
มันนักธรรมดามืด
ที่ได้ไปพักคุมยุ่น
มืดพร้อมแล้วครับพี่น้อง โอ้คักเลยพี่น้องบัดนี้ ยามจะได้ ลบฝนก้อนอะไรนี่จะได้เก็บต่ออยู่บ่ตกมาแห้งก้อนนี่ ฮะ
แห้งก็บ่ได้เอามา
เดี๋ยวขั้นจ้องหน่อยมานำพี่น้อง
ฝนตกแห้งล่ะ
มันก็เริ่มหยุดแล้วครับ เอา
เป็นมูเลย
หลังจากฝนหยุด เราก็มาหมานอีกแล้วครับ ช่วงฝนตกกัน ลบฝนแน่น้อยนึงครับ ฝนตกออกมารอไหม
โอ้มีแต่ดอกงามๆเลย
อุ้ยมองนี่หนึ่งสองสาม
จัก
สี่ห้าหกเจ็ดครับเจ็ดดอกเนาะ
ดอก
อยู่ระยะดุนนะ ฝนก็ หน่อยใส่
หน่วยใส่
จากใบใหม่ตั้งต้นใหม่ขึ้นหน่อยลงมาตก กล่องก็สะดุดปับๆเลยครับ จาก
ของเพื่อนอีกก่อนเนาะ
จากรีต่อกับมาหมันเลยครับ ตกฝนทนกับดีคักเลย ถอยอย่าถอยไปสักคุณ เหยียบเด้อ เอา ตัวนี้ก้อนก็ได้ตัวนี้ก้อนก็ได้
นี่แหละ ถูกเปียก
เราตาตุ่มงามๆครับ โอ้ทรคตอีครับมือนี้
หนาวก็หนาว
ยังสองดอกสุดท้ายครับมือนี้
ตัวบ้านก่อน
แต่สุดท้ายบ่ได้พี่น้องฝนตกบ่ยางแห้ง เมื่อหยุด กำลังสวยงาม เราเพิ่นเศร้าเพิ่นก็ยังบ่เศร้าเลยแล้วครับเพิ่นยังลิ้นปอแปะปอแปกอยู่ เริ่มสีม่วแล้วก็ น้ำครับ นะมาหมันอีกแล้วครับ อืมสี่ห้าหกดอกงามๆหลายดอกเอ้า
หลายดอกอยู่ เจ็ดแปด พี่
มีครู
พี่พูน
ไหน โอ้
พูน
ยเดี๋ยวให้พี่น้องมาก่อน
นี่
นี่ตัวนี้จุ่มหน่อยเพิ่นจุ่มหน่อย
จุ่มหน่อย อันนี้เพิ่นงะ
โอ้ ตัวนี้คู่แฝดงามๆ
มันกำลังงะ กับข้างคุณสองดอก
กล่องก็จะเริ่มขึ้นฟ้าแล้วครับ ใส่แฟตซอยแล้วครับ
หมดมาอีกแล้ว
กล้องก็ขึ้นฟ้าน้ำ ถึกหนามแล้วครับ
ถึกน้ำฝนเนาะฝนตกใจ
ใส่ถุงยางกัน น้ำก็เปียกถุงยางคือกัน คู่นี้งามๆเลยครับ กลางเว้นก็ได้ใส่แฟตบางกลางคืน <laughs> เหลือสามตุ่มน้อยๆครับสามตุ่มขึ้นไหม ตามด้วยคู่แฝดคู่แฝด ครับมันชัดกันเลยเป็นฟ้าครับ ตรงนี้สี่ครับ ถ้าไปชัดก็ขอโทษขออภัยครับ
ถูกฝน
สอง เฮ็ดแข่งกับฝนแล้วครับมื้อนี้ ดอกนี้บานปุ้งเซิงเลย
ออดออกไงเนาะ
ดอกเดียวปุ๊
อุ้ย
ดอกเดียวพ้นอิ่มอีกแล้ว
ดอกไงครับพี่น้อง
เมื่อกี้แต่กล่องขึ้นฟ้า ใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย
เนี่ย
เฮ้ยทองขาวบนเวิน
ขา
ขาใหญ่ขายาว มันน้องใหญ่อีกแล้วครับอยู่บ่ไกลกันเลย
มาแม่
ไล่บดบังนี่ ใบไม้บังไว้เลยเหลือตา เอา เอา ดอกบางใหญ่เลยครับ สรุปผลงานของเรามื้อนี้ครับ พาพี่น้องมา แข่งกับสายฝนเลย มานำทางตกบ่เศร้ามาหอดปลาเก็บเห็ดได้เก้าหนึ่ง ฝนกระตก ฝนกระตกเก็บเห็ดกระมาน คนกระหลายเห็ดก็ยังออกให้เก็บอยู่ครับ
คนก็หลายเฮ็ดก็หลาย
เห็ดก็ต้องมีแต่
ฝนก็ตกมืดมือ
งามๆเลย งามทุกตา มื้อนี้มานกันทุกคน พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจและเพลงกระหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมงานสายเสมอ
กลับบ้านแล้วค่ะ
<laughs> สาย บวกสายหมานนำ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทานคดี
เลือกเอาตะกร้าใคร